สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับ วันนี้ก็เนื่องจากที่เคยคุยกันไว้ว่าจะทำไมโครคอนโทรลเลอร์กันนะฮะ ก็ตัวนี้มีESP32 นะฮะ S3 ก็ ลองมาทำเป็นเอฟเฟกต์กีตาร์ดู จริงๆ แล้วมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันจะต้องมีแบบชุดของเขาที่จะเป็นแบบพวก DSP โดยตรงอะนะ แต่ตัวนี้ก็ยังพอทำได้แบบสนุกเฉยๆขำๆประมาณนั้นเนาะ ก็จะมีเสียงที่ลองทำดู เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวโค้ดดูกันคร่าวๆก็ได้ เพราะว่าจริงๆมันมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะที่ยังไม่ได้ปรับว่างั้นเถอะ ก็เอาหลักๆที่เป็นเสียงที่จะออกมาก่อน มันก็จะ เริ่มต้นด้วยทีนี้มันก็มีชุดคำสั่งที่เป็น จอนะฮะจอก็คือจอแสดงนั่นเองนะเนี่ย TF Setup นะฮะแล้วก็มีพวก encoder ที่เป็น ตัวปรับนะเป็น volume ตัวปรับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะฮะแล้วก็มี พวก variable ต่างๆนะแล้วก็เป็นพวกคำสั่งเกี่ยวกับ การเปลี่ยนค่าไปนู้นไปนี่ว่างั้นเถอะ ตอนนี้มีเอฟเฟกอยู่ กี่ตัวนะ หนึ่งมี overdrive มี delay มี phaser มี auto wah มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเสียงมันก็ไม่ได้เหมือนเท่าไหร่นะ <laughs> เขาว่างั้นเถอะ แต่ก็ลองมาใช้ดูอ่ะมาดูกันใกล้ๆเลยแล้วกันนี่ ตอนนี้ก็คือจริงๆแล้วเราจะใช้พวก buffer หรือว่า preamp เบื้องต้นได้นะ นี้ผม ก็คือต่อเดี๋ยวบอกไงก็น่าจะเข้าใจกัน <laughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะประมาณนั้น ก็คือชุดนี้จะใช้ไฟ 5 โวลต์หมดเลยนะฮะ ตัว Input ของผมมันจะเข้ามาโดยผ่าน capacitor อยู่ข้างล่างนี่ capacitor อยู่นี่นะนี่ ผ่าน C ก่อนนิดนึงเพื่อฟิลเตอร์นิดหน่อย ส่วนที่เราใช้ก็คือใช้ preamp จากมิกเซอร์ลงมาเพื่อเป็นเห็นไหมตัวนั้นเพื่อต่อกีตาร์เพื่อจะได้มี preamp ก่อนว่า ประมาณนั้น ประมาณนั้นเห็นไหมก็จะมีเสียง clean เสียงอะไรอย่างนี้ ก็จะออกหน้าจอได้เลยนะฮะประมาณนี้นะ ตัวที่เราใช้ ออก output ก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่า อะไรนะ เดี๋ยวผมจำรุ่นมันไม่ได้ 5 5102A นะ 512202A นะตัวนี้ ก็จะเป็น output ออกมาที่จะ เอาไว้ใช้เล่นอื่นๆได้นะตัวนี้เนาะเนี่ยตัวนี้มันโฟกัสหรือเปล่า เนี่ย ตัวนี้นะ 5102A ก็ต่อเป็นแจ็คเล็กๆนี่ไป ตัวหลักๆก็คือ ตัวนี้จะมีพารามิเตอร์ อันนี้เป็นชุดจ่ายไฟนอกนะยังไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าใช้ไฟ USB เท่านั้น 5 โวลต์นี่จ่ายตัวนี้เราก็กดลงได้มันเป็น encoder นะที่กดลงแบบนี้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกได้นี่มี overdrive distortion อ่ะมองเห็นไหม ผมพยายามเอาให้ใกล้แล้วกันอย่างนี้ นะ โอเคนี่เราก็ปรับเข้าไปกดหนึ่งครั้งกลับเข้าไปกดพารามิเตอร์ได้ก็คือเปลี่ยนพวก gain พวกอะไรประมาณนั้นนะนี่มี distortion ถ้ากดออกก็คือกดปุ่มนี่อีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บให้มันออกไปอยู่ข้างนอก นี่ทำเอฟเฟกต์เล่นได้เฉยนะเขามี delay ที่มันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่หรอกเนื่องจากอย่างที่บอกนะ ES32 ES3 มันจะไม่ได้ตรงจุดเท่าไหร่ว่างั้นเถอะแต่ก็พอทำได้มี overdrive distortion อะไรเนี่ยพอจะออกอยู่เสียง clean อะไรก็พอได้ประมาณนั้นพวก auto wah อะไรอย่างเงี้ยมันก็ flanger อะไรก็อาจจะแปลกๆนี่ phaser delay อะไรอย่างเงี้ย นี่ประมาณนั้นเดี๋ยวลองเสียงพวก แตกๆแล้วกันเนาะประมาณนี้ถ้าบอกว่าเราจะกดปรับพารามิเตอร์เรากดเข้าไปข้างในแบบนี้มันก็จะปรับ gain ได้ ประมาณนี้ เพราะเนื่องจากอย่างที่บอกมันไม่ได้ทำมาเพื่อ เป็นระบบเสียงอย่างนี้เป็น overdrive นะ ก็เปิดปรับพารามิเตอร์เพิ่มหรือลดลงได้ผมปรับ gain น้อยลง นี่คือเสียง overdrive เนี่ยปรับ gain ก็นี่ปรับ gain แบบน้อยเลยติดลบเลยเนี่ย <laughs> volume ก็ผมจะล็อกไว้ที่ 80 นะฮะ จากนั้นมาดูที่ distortion กัน ปรับข้างในดู gain เนื่องจากอย่างที่บอกว่ามันก็จะช้านิดนึงมันก็จะอาจจะ หน่วงหน่อยประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้ามาทำเล่นเอฟเฟกต์ทักตัว2ตัวทำได้ นะฮะ ตัวนี้ค่ายังไม่ได้ปรับมากนะ ประมาณนี้ออกไป ก็จะมีตัวอื่นที่ อันนี้ก็เป็น clean ธรรมดา จะไม่ได้ใส่กิ้งมากนะแต่ว่าก็ พอได้อันนี้ auto wah มันที่ไม่ค่อยจะ wah เท่าไหร่ มันมีเสียงอุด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 ตามหลัง ก็ยากอยู่นะค่อยอันนี้ flanger นะ เราลองปรับเข้าไป ก็ยังไม่ออกเท่าไหร่นะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาออกไป มี phaser ประมาณนี้ delay ดู delay ถ้าเอาเสียงดีที่สุดก็คงจะเป็น overdrive ซะมากกว่านะ <laughs> ประมาณนั้น โอเคมาเดี๋ยวมาดูโค้ดกันคร่าวๆได้นะฮะพอผมพาไปดูโค้ดใครอยากได้โค้ดตัวนี้ลองไปแก้ดูก็ได้นะ ก็คือว่าตัวนี้ใช้ ES3 ESP32 S3 นะฮะเป็น N16R8 ตัวนี้ ตัวโค้ดก็อย่างที่บอกแล้วมันก็แสดงพวกเสียงเอฟเฟกของตัวนี้อยู่แล้วนะฮะนี่ GFX ก็คือเราต้องโหลด driver ของเขามานะฮะโหลด driver มาแล้วก็ตัวนี้ตัว แสดงเกี่ยวกับพวกจอนะ ST จอที่ใช้อยู่คือ ST7735 นะฮะตัว driver อื่นๆก็เป็นของ I2S นั่นเองก็คือ I2S ก็คือการส่งเสียงออกมาเพื่อเข้าตัว 5102A ตัวนี้นะฮะนี่ตัวนี้มันก็คือค่าของจอที่เราต่อไว้นะฮะจอตัว ST7735 นะมันก็ขาไหนก็เป็นตามนั้นนะที่เราต่อไว้นะฮะ ก็ เพื่อให้คำสั่งมันอย่างนี้ encoder ก็คือตัว volume encoder มันมีอยู่ 3 ขานะ3ขาแล้วก็มีบวกลบนั่นเอง ตัวนี้เป็นชุด audio นะครับก็คือ 5102A นะฮะก็จะมีใช้ขาไหนก็แล้วแต่อ๋อตัวนี้ไม่ใช่ มี AC ADC pin นี่คือเป็น input ที่เราใช้งาน input เราใช้ 1 input แล้วก็ต่อ ground ด้วยกัน ground ร่วมกันก็จะได้มีเสียงออกมาด้วยกันนะฮะถ้าต่อ ground อื่นไม่ได้ ต้องใช้ input 1 ช่องแล้วก็จากนั้น ground แล้วก็เอามาต่อเข้า ES32 เหมือนกันนะมันถึงจะมีสัญญาณเข้าหากันเนาะตัวนี้ต้องหา sample rate นะสำหรับตัว ESP32 จะใช้ 44.1 กิโลเฮิรตซ์อะไรมันไม่ได้นะคงต้องหาค่าของแต่ละตัวเพราะนี่เนื่องจากตัวนี้ผมซื้อมามันเป็นของจีนเนาะมันเป็นMCU ของจีนมันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ค่อยได้มาตรฐานมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเพี้ยนๆอะไรประมาณนั้น แต่ก็สามารถลงได้อันนี้ก็ใช้ sample rate ที่ 178 นะมันถึงจะได้ยินเสียงไม่งั้นมันก็จะ ไม่ pitch ขึ้นไปข้างบนบวกลบอะไรประมาณนั้น ก็จะเสียงทุ้มเสียง คีย์เพี้ยนอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงที่สุดนะใส่ buffer ที่ 128 นะฮะจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันรองรับ 44.1 แต่ไม่ได้นะผมปรับเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ ต้องได้แค่นี้นะฮะ ตัวอื่นๆก็จะเป็นค่าที่เราตั้งพวก ระงับการเสียงว่าไม่ให้มันมีเสียงรบกวนประมาณนั้นนะ High Pass Filter Low Pass Filter นี่แหละ Cut Off ประมาณนั้นก็คือมันจะ ไปกำหนดข้างในตัวชิปนะฮะก็คือมันเหมือนเรามีnoise gate ว่างั้นเถอะอยู่ข้างในนะแต่เราไม่ได้มาต่ออะไรประมาณนั้นนี่แล้วก็ส่วนใหญ่อื่นๆที่เป็น encoder พวกอะไรเนี้ยมันก็จะเป็นปุ่มที่เราเอาไว้กดนั่นเองมันเป็นชุดแยกชัดเจนนะฮะอันนี้พวก volume อะไรยังไม่ได้เซตค่ามากมายก็คือเป็นค่าทดสอบอยู่นะฮะเราจะต้องมาปรับค่านี้ให้มันออกเป็นเสียงที่แท้จริง เนื่องจากตัวS3 เนี่ยมันยังเรายังไม่เข้าใจมันว่าเราเข้าใจมันว่าจะออกเสียงอะไรได้แบบไหน ถ้าบอกเป็นเสียงพวกไซเรนพวกอะไรอย่างเงี้ยมันง่าย แต่ถ้าบอกว่าเราให้มันออกเป็นเสียงเอฟเฟกเลยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ตอบโจทย์มากขนาดนั้น มันก็ต้องหาเสียงที่match กับมันออกมาให้มันใกล้เคียงได้นะฮะ ต้องไปหาค่าเอาแบบนั้นนะฮะ พวกเสียง delay พวกอะไรนี่ก็คือเราตั้งค่าเอาไว้ว่าเราจะให้ปรับได้ประมาณไหนนะครับประมาณนั้นนะฮะ พวก I2S พวกนี้มันก็คือพวก ค่าที่เราตั้งเกี่ยวกับพวก bitrate พวกอะไรนี่แหละ เกี่ยวกับ sample rate ของมันนะฮะเพื่อให้มีเสียงออกมาเพื่อให้มันทันกัน buffer ทันกันนั่นเองนะตามค่ามันนะฮะประมาณนั้น ตัวนี้ก็คือผมให้ save เข้าไปใน RAM ด้วยนะฮะก็คือค่าที่เรา ทำไว้มันก็จะจำว่างั้นเถอะผมเปลี่ยนไปที่อื่นมันก็จะจำค่าเดิมอยู่ประมาณนั้น ก็จะไม่ใช่เราหมุนเปลี่ยนไปเอฟเฟกต์ตัวอื่น มันลืมตัวเก่าเราต้องมาปรับใหม่ประมาณนั้น อันนี้คือปรับไว้แล้วมันจำไว้เลยประมาณนั้นจะจำค่าเดิมไว้นะเราสามารถที่จะเหมือนเป็นการ save มันไปในตัวได้นะฮะเพราะที่เราปรับไว้เนาะ พวกฟิลเตอร์ต่างๆก็คือฟิลเตอร์เสียงซะส่วนใหญ่ ประมาณนั้น อันนี้พวกเอฟเฟกต์ก็ มันก็เป็นค่าของ gain ค่าของอะไรประมาณนั้นนะเนาะเป็นตัวคูณตัวอะไรนี้เรามาแก้เปลี่ยนใหม่ได้ให้มันเป็นออกเสียงที่เอฟเฟกต์อย่างที่ต้องการอย่างที่บอกเราต้องเข้าใจก่อนว่า S3 เนี่ยเสียงมันเป็นยังไงในตัวนั้นที่มันสามารถที่จะ match เสียงออกมาได้นะผมก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้หาจุดได้ถึงขนาดนั้นก็อันนี้ก็คร่าวๆไปก่อน พวก flanger พวก auto wah อะไรเห็นไหมเสียงมันยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ประมาณนั้น อื่นๆก็เป็นชุดคำสั่งที่ตัวนี้เป็นเกี่ยวกับจอเนาะว่าให้ใช้อะไรเนี่ยสีพื้นเป็นสีดำนะฮะเป็นตัวหนังสือเป็นสีเหลืองอะไรประมาณนั้นนะขนาดของตัวหนังสืออะไรประมาณนี้ที่เราเห็นอยู่ในนี้นะฮะก็ทุกอย่างก็คือคำสั่งแบบนี้นะก็ไม่มีอะไร ฮะถ้าใครเขียนโค้ดเป็นก็ง่ายอยู่แล้วนะฮะ ตัวอื่นก็เหมือนกันนะเป็นตัวที่เกี่ยวกับ sample rate พวกเกี่ยวกับเรื่องเสียงซะมากกว่านะฮะหลักๆแล้ว อ่ะ นี่มันก็ยาวพอสมควรนะประมาณนั้น ถ้ารูปแบบมันก็ใช้ประมาณนี้ใครอยากได้ไปลองก็ลองขอโค้ดมาได้ผมก็จะ save โค้ดนี้ไว้นะฮะเพื่อจะไว้ ให้ไปเล่นแล้วไปปรับกับเราเองเกิดใครอยากจะทำเอฟเฟกต์เล่นแบบนี้บ้างนะโอเคคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ครับลาไปก่อนสวัสดีครับลาไปก่อนสวัสดีครับ